สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแบบต่องวดเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับหลังจากที่งวดว่างหันครับผม แนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ก็แตกตรงๆเต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะครับ เด่นบนล่าง 2 กับ 7 ครับผม 2 กับ 7 แล้วก็รูด 7 ครับพี่น้องครับรูด 7 งวดก้อนหน้านี้เพิ่นรูด 4 ครับผมงวดนี้รูด 7 ครับ แล้วก็ประกบ 5 คู่ 74 ตรงๆเลยครับพี่น้อง 74 ตรงๆ เน้นตรงพร้อมครับผมนี่ครับ สุดยอดพ่อไพบูลย์ครับรู้สึกว่าลาวพัฒนางวดวันที่ 14 ที่ผ่านมานี่ครับ แตกยกช่องเลยครับพี่น้องเนาะตรงๆครับ นี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งครับผมพ่อไพบูลย์ครับเอาสำหรับพี่น้อง FC ที่จะให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนครับพี่น้องเนาะสามารถติดต่อเก่ามาเชียร์ได้เด้อครับผมครับที่เบอร์โทรครับผม 0925615817 หรือว่า add ไลน์ก็ได้เด้อครับพี่น้อง add ไลน์ครับผม 0984740683 ครับผม เป็นเบอร์ add ไลน์ครับพี่น้องเนาะครับเอาสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 ครับผมกับลาวพัฒนากับพ่อไพบูลย์เพิ่นเฮ็ดต่องวดแล้วครับพี่น้องเนาะครับนี่พ่อก็โทรมาหาเขามาเชียร์ด่วนเลยครับผมครับจังใดกับเบิ้งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันแบบต่อเนื่องครับผมกับพ่อไพบูลย์เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับก็ติดไว้ครับพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่าลาวพัฒนาเดินดีมากครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับพ่อไพบูลย์กันเลยครับพ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชื่อพารวยครับผม
ครับแตกเต็มๆเลยนะพ่อโอ้สุดยอดเลยครับผม 74 ตรงๆครับ
ครับส่วนมากสิออกตรงนะครับกัน
ครับ
อันใดสิออกกลับก็กลับให้คือไอ้หลุดซีเนาะ
แม่นครับผม
กลับไม่ทันก็ไปตรงๆคือมาตรงๆครับผม
หลุด4 ครับโอ้หมดตรงหันนี่สุดยอด เนี่ยครับ เลขพ่อไพบูลย์ วันนี้พ่อก็ ปล่อยต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ
ครับ กำลังเปลี่ยน ออกไปใส่ด่างอันเด้อไปใส่ตาเต้ามื้อนี้เราก็สิ
โอ้ขอบพระคุณนะพ่อ
ม่วนน้ำอันเด้อ
เป็นสีเงาเลยเนาะพ่อเนาะถ้าพ่อโทษช่วงนี้ครับเพราะว่าเขาจะลงหนองเลย
ครับครับผม แดดไปทั้งอุดรแดดไปครับ
แจ้งออกแล้วนี่พ่อ แจ้งออกแล้วบานแดดแล้ว
ฝนที่ติมช่วงเวลาวันนี้
โอ้ <laughs> ลงถิ่นช่วง
ติมช่วงอีกคุณละ ใกล้ๆสิ ออกพรรษาคุณละ
โอ
จังสิ้ครับ
นี่จิ
สิ้นเดือนนี้คุณละ
ครับ ช่วงนี้ก็ เขาก็ติดแล้วล่ะพ่อเขียวแล้วงามแล้ว ได้น้ำหลายอยู่ว่าหันก็ได้ตกลงมา
ครับครับผม ไปเล่าวันศุกร์นะครับเนาะ
ครับพ่อ
วันศุกร์ที่16บ่
วันศุกร์ที่16พร้อมเลขใหญ่เลยพ่อวัน
ถือหวยใหญ่แล้วก็ถือหวยเล่าต่อเนาะ
ครับผม
ที่พ่อไพบุญ ที่ของพ่อไพบุญที่ยิ้มได้ดอกงวดไอ้
<laughs> ถึง
มั่นใจ คืองวดที่แล้วล่ะคือเลข7ล่ะงวดนี้ครับผม
อ๋อลาวนี่บ่พ่อ
แมนครับ เอาเลยครับเริ่มเลยครับผมเด่นมากครับ
ครับพ่อ
9ครับ
9
ล่อง4กับ5
ลอง4กับ5
ตัวเด่นเนาะครับเนาะเอาต่อไป
ครับ
ตัวเลขติดบนล่างครับ067
0 6 7
น้ำเชื่อพารวยพ่อว่า สิว่างจัก4ชุดแล้วงวดนี้เอา4ชุดพ่อแต่ว่า
ครับ
FC ของพ่อไพบุญกันบ่มักตัวนี้ก็ให้จัดเอาใน9ชุดนั่นเด้อ
ครับพ่อ
อันจัดเมื่อนี่มันได้9ชุดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพ่อมักตัวนี้พ่อสิจัดให้จัก4ชุด
ครับ
เอาเริ่มเลยครับเลขชุดครับผม90 96 97
90 96 97
ไอ้กันเบิ้ลแนะนำเชื่อพารวยครับผม99ครับ
กันเบิ้ล99
นี่ละไอ้เมื่อวันศุกร์ที่16นี่พ่อว่าง 10หน่วยไว้9แต้ม
ครับผม
9แต้มแล้วก็ไอ้15แต้ม16แต้มอันเบิ้ลนี่คือ18แต้มครับ
อ๋อครับผม
นี่หลักคือ เก่ามาเชื่อคือแต้ม10หน่วยครับผม
ครับรูดนี่รูดเก้าเนาะพ่อ
แมนครับรูดเก้าได้เลยครับวันศุกร์เนี่ยครับ
วิ่งรูดเก้า ครับ งวดนี้เป็นยังไงพอเน้นตรงคือเก่าหรือว่ากลับน้ำ
ตรงๆเลยครับผม
เน้นตรงเหมือนเดิมครับพี่น้อง
ครับงวดใดกลับนี่พ่อสิ บอกให้กลับน้ำ
ครับ ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับผม
นี่ละบนล่างครับผม
มาแรงที่สุดก็คือเก่านี่เด้อครับผม
ทุกสูตรเลยครับเก้าตัวเดียวครับผม
ครับพ่อ ชนที่9ครับ ถ้าจะบ้านแรงๆเบิ้ลนี่ก็จะเป็นเก่าๆนะพ่อเนาะ
แม่นครับกันเบิ้ลคือเก้าเก้าตัวเดียวครับ
กันไว้ นี่แหละครับผม เอาก็มาเชียร์กับ สิรบกวนพ่อไพบูลย์ซ้ำนี่เด้อครับพ่อ ครับ
ครับผมน้ำเชี่ยพารวยก็มาเชี่ยอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเช่นกัน ครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เพิ่นว่า งวดนี้ก็เด่นคือจังงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ก็เด่นคือยัง รูด7ครับสำหรับงวดนี้เด่นบนล่าง9ครับผม รอง4และ5ครับพี่น้อง วิ่งรูด9เลยครับผมวิ่งรูด9ครับ เลขติดบนล่างกับมี0 6 7ครับ สำหรับงวดนี้พอให้แบบเน้นๆเลยครับพี่น้อง เพิ่นเดินแค่เก่าตัวเดียวที่มาประกบกับ0 6 7แต่ว่าถ้าพี่น้องที่ ยังในคลิปนะครับผมพอว่าถ้าจะชุดเต็มก็จะเป็น9คู่ครับผม ไม่ว่าจะเป็น40 46 47 50 56 57ครับ สำหรับเลขชุดประกบครับผมก็จะมี90 96ครับพี่น้องเนาะ97ครับ3คู่ ที่พอประกบให้แล้วก็ กันเบิ้ลตัวหนึ่งครับผม99ครับ เน้นตรงครับพี่น้องเนาะเน้นตรงๆครับ กันกลับนำจักหน่อยครับผมเลขบ่หลายคู่เน้นตรงๆครับพี่น้อง งวดวันที่16สิงหาคม67ครับ9ครับพี่น้องเนาะของพ่อไพบูลย์ครับเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 16 สิงหาคม67สวัสดีครับ